ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำเลยนะครับที่เราจะได้ร่วมพูดคุยประเด็นในเรื่องราวเกี่ยวกับสังคมนะครับซึ่งก็เป็นข่าวคราวต่างๆที่น่าสนใจในสังคมไทยและก็สังคมโลกนะครับกับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวินครับคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์อัชราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับในสัปดาห์ที่แล้วครับอาจารย์เราก็พูดถึงเรื่องราวของเด็กๆวัย Gen Z นะครับแต่อันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าเรื่องของการใช้จ่ายสตุ้งสตังค์นะฮะเรื่องของการช้อปปิ้งช้อปปิ้งแต่คราวนี้เนี่ยนะฮะอาจารย์ครับก็มีประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นนะครับที่ประเทศเนปาลนะครับสำหรับเด็กๆกลุ่ม Gen Z ซึ่งก็มีการประท้วงนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นการประท้วงที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงทีเดียวครับอาจารย์ครับในประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องๆของกลุ่ม Gen Z เนี่ยนะฮะเราก็จะมาศึกษาเขาให้เข้าใจลึกซึ้งนะครับในเรื่องราวของเด็กๆกลุ่ม Gen Z ให้มากขึ้นนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะสงสัยว่ากลุ่ม Gen Z เนี่ยคือกลุ่มช่วงไหน
ครับ
นะคะ Gen Z หรือว่า Gen Z ค่ะ ก็คือกลุ่มคนที่เกิดระหว่างประมาณปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ถึง สองพันสิบสอง ค่ะ
ครับ
ซึ่งบางที่เนี่ยก็อาจจะกำหนดแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่ก็จะเป็นรุ่นที่เกิดหลังยุคแบบ Millennium นะคะ
อืม
ซึ่งก่อน Gen Alpha นะคะ
ครับ
ก็คืออยู่ระหว่าง Gen Y กับ Gen Alpha นะคะซึ่งกลุ่ม
อืม
Gen Z เนี่ยก็โตมากับพวกเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ
ครับ
ซึ่งจะใช้สมาร์ทโฟน ใช้อินเทอร์เน็ต ใช้โซเชียลมีเดียเนาะ
ครับ
ซึ่งแตกต่างจากรุ่นเราใช่ไหมคะ รุ่นเรายังแบบ
<chuckles> ครับ
ตอนเราเล็กๆเรายังใช้โทรเลขเนาะ
ยังอนาล็อก <chuckles> ใช่ครับอาจารย์ยังไม่ใช่ดิจิตอลนะฮะยังเป็นอนาล็อกอยู่เลยนะครับวิทยุก็ยังต้องเป็นแบบหมุนนะฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนอาจารย์เด็กๆอะอาจารย์ยังจำได้อยู่เลยนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยอาจารย์อยู่ที่หอ
ครับ
เขาก็ยังแบบโทรเข้ามาที่หอ แล้วก็
อืม
มีโอเปอเรเตอร์รับ แล้วก็ต่อสายไปตามห้องต่างๆในหอ
<chuckles> ใช่ๆครับเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นนะคะว่า Gen Z เนี่ยค่ะ จะคุ้นเคยเนาะกับการสื่อสารออนไลน์มากกว่าเราเนาะ
ครับ
ซึ่งเป็น Gen
อืม
Y นะคะ แล้วก็มากกว่า Gen X นะคะ ซึ่งเขาก็จะรู้จัก
อืม
Facebook Instagram TikTok YouTube แล้ว ซึ่งเราเนี่ยการต่อสายรุ่นแรกๆของเราเนาะ
อืม
ยังเป็นตอนที่เราอยู่มหาวิทยาลัยอยู่เลยนะคะ
<chuckles> ครับ
ตอนที่เราใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็เป็นแบบได้ยินเสียง เอ๊ะ รอนี่รอนี่รอจำได้ไหม
<chuckles> ใช่ๆใช่ครับอาจารย์ครับมันเหมือนเสียงไฟวิ่งอะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังต้องต่อกับโทรศัพท์บ้านนะคะ
ครับ
ซึ่ง
อืม
บางบ้านในต่างจังหวัดหลายๆคนก็อาจจะยังไม่มีนะคะซึ่งในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ แล้วก็เรียนรู้การใช้วิดีโอแล้วก็ค้นหาข้อมูลออนไลน์ค่ะ
อืม
ซึ่ง Gen Z เนี่ยนะคะก็จะเกิดมากับความเผชิญหน้ากับปัญหาหลายๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่านิยมนะคะ ที่มีความหลากหลายมากขึ้น มีความเท่าเทียมมากขึ้น เขาจะสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมความยั่งยืน แล้วก็สิทธิมนุษยชนค่ะ
ครับ
แล้วก็ตั้งคำถามกับระบบการเมืองแบบดั้งเดิมนะคะแล้วก็เรียกร้องในเรื่องของความโปร่งใสนั่นเอง
อื ม ครับ
นะคะ แล้วก็ชอบในเรื่องของการทำงานที่ไหนก็ได้ หรือว่า remote work นะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับ
อืม ครับ
work life balance นะคะ มากกว่ารุ่นก่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาทำงานเนาะ เราก็จะได้ยิน Gen Z ตั้งคำถามว่า คือไม่อยู่ overtime อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่มีค่าตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าจะไม่รับโทรศัพท์วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆองค์กรเนาะก็เผชิญเนาะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดนะ ว่า
อืม
วัฒนธรรมของแต่ละเจนนะคะ มันก็แตกต่างกันนะคะ ในปัจจุบันค่ะ เราก็จะเห็นการประท้วงของ Gen Z เนาะ ในเอเชียใต้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเนปาล ศรีลังกา หรือว่าในบังคลาเทศนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าอย่างกรณีของในเนปาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเห็นการประท้วงนะคะของ Gen Z นะคะที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการเผาทำลายบ้านเรือนต่างๆนะคะ
อืม ครับ
เนื่องจากความไม่พอใจนะคะในรัฐบาลนะคะในกรุงกาฐมาณฑุนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งการประท้วงเนี่ยค่ะก็ก่อให้เกิดการแบบปราบปรามอย่างนองเลือดเลย แล้วก็เกิดการเผาทำลายนะคะของกลุ่ม Gen Z ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาลฎีกานะคะ รัฐสภานะคะ แล้วก็อาคารราชการอื่นๆค่ะ
ครับ
ซึ่ง Gen Z เนี่ยนะคะก็มีการประท้วงจนทำให้นายกรัฐมนตรีของเนปาลนะคะต้องลาออกนะคะแล้วก็มีการระบุว่ามีผู้เสียชีวิตค่ะอย่างน้อยเนี่ย
อืม
ยี่สิบสอง ราย แต่คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมากกว่านั้นนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าในข้อมูลที่ประกาศเป็นทางการเนี่ยก็คือมากกว่า ยี่สิบสอง รายนะคะนอกจากนี้ค่ะการประท้วงก็ยังเกิดขึ้นเนาะจากการแบนโซเชียลมีเดีย
ครับ
แต่แท้จริงค่ะมันเกิดจากการไม่
อืม
ค่ะที่ฝังรากลึกเนาะต่อการคอร์รัปชันนะคะของกลุ่มชนชั้นสูงหรือว่าชนชั้นการเมืองนะคะทำให้คนเนปาลเนี่ยค่ะพอเห็นนะคะสื่อโซเชียลมีเดียนะคะที่มีลูกหลานนะคะของพวกนักการเมืองอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าคนชั้นสูงที่เป็นข้าราชการชั้นสูงนะคะ
อืมครับ ครับ ครับ
ในเนปาลเนี่ยใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟู่ฟ้าแล้วก็ฟุ่มเฟือยแต่ขณะที่ชาวเนปาลเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มคนที่ยากจนนะคะแล้วก็ขาดโอกาสทางเศรษฐกิจนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นนะคะจากการประท้วงของกลุ่ม Gen Z ซึ่งนำโดยวัยรุ่นนะคะอายุประมาณ สิบสามถึงยี่สิบแปด ปี
ครับ
นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการก่อความไม่สงบครั้งร้ายแรงในรอบหลายศตวรรษค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นนะคะสถานการณ์ที่พิเศษค่ะเพราะว่ามันเนี่ยนะคะมีชนวนเหตุเนาะที่เกิดมาจากความไม่พอใจในรัฐบาล
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ความคอร์รัปชันที่ยืดเยื้อมาหลายทศวรรษนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอรัฐบาลเนี้ยค่ะทำการบล็อกนะ
อืม ครับ
Facebook
อืม
WhatsApp YouTube แล้วก็ X ค่ะเพราะว่าเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดการล้างสมองของ
ครับ
Gen Z แล้วก็สร้างความเชื่อที่ผิดๆแล้วก็ทำให้เกิดปรปักษ์ต่อสมาชิกนะคะในรัฐบาลแล้วก็ชนชั้นสูง
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะขององค์กรสิทธิมนุษยชนนะคะว่าเอ๊ะมันละเมิดสิทธิมนุษยชนนะที่จะบล็อกข่าวไม่ให้เข้าถึง
อืม
ข้อมูลข่าวสาร
ครับ
นะคะซึ่งผู้ประท้วงค่ะก็กล่าวว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะไม่ใช่เพียงแค่เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยแบนโซเชียลมีเดียแต่ก็สะท้อนถึงคนรุ่นใหม่ที่ไม่ยอมแล้วค่ะในเรื่องของความไม่เท่าเทียมนะคะเราก็รู้สึกว่าทำไมคนชั้นสูงเนี่ยมีโอกาสทางชีวิตมีโอกาสทางเศรษฐกิจที่มากมายเลยในขณะที่คนรุ่นใหม่นะคะก็ยังยากจนอยู่
อืม ครับ
เราก็พบว่าคนรุ่นใหม่ของเนปาลเนี่ยก็อพยพนะคะไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าโอกาสทางเศรษฐกิจหรือว่าการหางานทำเนี่ยค่ะในเนปาลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน
ครับ ก็เป็นชนวนเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราได้ยินข่าวว่าแค่รัฐบาลแบนในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับ เด็กทนไม่ไหวเลยออกมาจริงๆไม่ใช่นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการปิดกั้นไม่ใช่เป็นการแบนหรือว่าเป็นการอะไรต่างๆนานานะครับ อาจารย์ครับคุณผู้ฟังครับ แต่ว่าเป็นการที่จะปกปิดข่าวสาร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแหมมันดูแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ รับข่าวสูงข่าวสารอะไรต่างๆผ่านทางโซเชียลมีเดียเยอะหรือว่าเห็นอะไรมาเยอะเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแหมมันรุนแรงมากเลยนะครับอาจารย์ครับ ภาพที่เราได้เห็นนะครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งก็คือสภาวะทางเศรษฐกิจนะคะก็ทำให้คนเนปาลเนี่ยยากจนมากๆเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Z นะคะอัตราการว่างงานในหมู่เยาวชนนะคะ
อืม
อายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีนะคะ ของเนปาลนะคะ
ครับ
สูงถึง ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อื
นอกไปจากนี้ค่ะ
ม
ก็คือพวกเนโปคิสนะคะ หรือว่าลูกหลานนักการเมืองนะคะ
ครับ
หรือว่าชนชั้นสูงนะคะ
อืม ครับ
ที่อวดชีวิตที่หรูหรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นทางด้านของลูกข้าราชการชั้นสูงนะคะ
อืม ครับ
ของเนปาลน่ะ ที่โพสต์ว่าตัวเองเนี่ยใช้นาฬิกานะคะ ที่มีราคาแพง
อ
นะคะ โพืสต์ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ
ม
พักโรงแรมระดับห้าดาวทั่วโลกอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่าใช้ที่หรูหราฟู่ฟ้านะคะ ก็ทำให้พอเขาโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียเหล่านี้เนี่ย คนเนปาลเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z เนี่ย ก็ทวีความโกรธที่ยิ่งขึ้น เพราะว่าคนที่เป็นชนชั้นสูงเหล่านี้เนี่ยก็คือได้รับเงินเดือนเนาะ แล้วก็เป็นข้าราชการ แต่ทำไมเนี่ยลูกหลานถึงมีชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้าในขณะนี้
ครับ
ในขณะที่คนส่วนใหญ่ของเนปาลเนี่ยก็ยังคงยากจน
อืม ยากจน ครับ
นะคะ แล้วก็ยังขาดแคลนนะคะ ทั้งอาหารทั้งในเรื่องของการเข้าถึงทรัพยากร เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันสะท้อนข้อเท็จจริงอย่างชัดเจนเลยว่ามันมีความเหลื่อมล้ำค่ะอย่างชัดเจน
อืม ครับ
นะคะ ระหว่างชนชั้นนำกับชนชั้นทั่วไป เขาก็มองว่า เอ๊ะ ทำไมภาษีของเขานะคะ ถึงต้องกลับไปทำให้คนที่เป็นเนโปคิสเหล่านี้
อืม
มีวิถีชีวิตที่ร่ำรวย มันก็ยิ่งสะท้อนความแตกต่างมากขึ้นไปอีกนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เศรษฐกิจของเนปาลเนี่ยก็ขึ้นกับแรงงานนะคะ ต่างประเทศอย่างหนักค่ะ
ครับ
โดยรายได้เนี่ยก็โอนกลับมานะคะ จากแรงงานของคนเนปาลเนี่ยค่ะ ที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ คิดถึง สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของเนปาลเลยนะคะ ตามข้อมูลของธนาคารโลก
อืม
ก็คือเขาต้องไปแสวงหาโอกาสทางเศรษฐกิจอะค่ะ
ครับ
ในต่างประเทศ
อืม
ในขณะเดียวกันก็ต้องส่งเงินเนี่ยกลับมาให้ที่บ้าน ในขณะที่เงินที่เป็นเงินภาษีที่เขาส่งกลับมาให้ที่เนปาลเนี่ยค่ะ
ครับ
มันกลับกลายเป็นเงินที่แทนที่มันจะทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นน่ะ มันกลับกลายเป็นเงินที่สนับสนุนเนาะ
อืม
ให้พวกชนชั้นสูงเหล่านี้มีภาวะที่ร่ำรวย
ครับ
นะคะ มันก็เลยกลายเป็นประท้วงที่รุนแรงเลยค่ะ โดยคำกล่าวนะคะ
อืม
ของดอกเตอร์โมฮาน ผู้อำนวยการโรงพยาบาล Civil Service Hospital นะคะ
ครับ
เขาบอกว่ามีผู้บาดเจ็บเนี่ยมากกว่า สี่ร้อย คน
อือฮึ
นะคะ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงด้วยนะคะแล้วก็พวกอาคารนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสำนักพิมพ์นะคะ หรือว่าอาคารพัก Nepali Congress นะคะ ก็ถูกเผานะคะ
อืม
แล้วก็ทางก็มีความเชื่อด้วยว่าภรรยา นะคะของอดีตนายกรัฐมนตรีของเนปาลเนี่ยก็ถูกสังหารนะคะจากการเผาทั้งเป็นนะคะในบ้านพักของตัวเองด้วย
อืม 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 นะครับ ก็ถือว่าเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นอะนะครับอาจารย์ครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาย้อนมองนะครับในส่วนของประเทศต่าง ๆ บ้างนะครับ รวมไปถึงประเทศไทยของเราเองนะครับ ที่ก็มีเด็กในกลุ่มเนี้ยนะครับ ในวัยกลุ่ม Gen Z แบบนี้นะครับอาจารย์ครับ แน่นอนแหละครับว่า เขาก็ต้องมีการเสพข่าวสาร แล้วก็เด็กกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ หรือว่าเด็ก ๆ ที่ดูข่าวดูอะไรแบบนี้เนี่ย เขาจะเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไปเป็นตัวอย่าง แล้วมันจะก่อให้เกิดเรื่องราวที่ แหม อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมแล้วเนี่ย อาจจะทำให้สังคมของไทยเรารับไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการในการที่จะป้องกันหรือป้องปรามนะครับในพฤติกรรมต่าง ๆ แบบนี้ที่เป็นความรุนแรงแบบนี้เนี่ยยังไงได้บ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะเราก็จะเห็นนะคะว่าเอ๊ะการประท้วงเนี่ยเริ่มเยอะนะคะในแถบเอเชียใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่เนปาลนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขยืนยันแล้วนะคะว่า
อืม ใช่ครับ อืม ครับ
มีผู้เสียชีวิตเนี่ยมากกว่ายี่สิบสองคนแล้วก็ในบางสื่อเนี่ยก็บอกว่ามากกว่าเจ็ดสิบสองคนแล้วด้วย
อืม อืม ครับ
นะคะซึ่งในประเทศอื่นๆเช่นอินโดนีเซียก็มีการประท้วงเช่นเดียวกันนะคะที่ยืดเยื้อยาวนานนะคะมีผู้เสียชีวิตเนี่ยมากกว่าสิบคนนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประเทศไว้นะคะที่มีการประท้วงนะคะของกลุ่มคนยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็สะท้อนนะคะถึงกลุ่มวัยรุ่นนะคะที่มีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม ๆ ๆ ครับ ครับ
นะคะเราสะท้อนให้เห็นนะคะบรรยากาศนะคะว่าเอ๊ะทำไมคนประท้วงเนี่ยเขาถึงมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันต้องการการเปลี่ยนแปลงเนาะเหมือนกับสมัยเนี้ยที่เรามีคำคิดในรุ่นเรานะคะว่า
อืม ให้มันจบที่รุ่นเรา
ให้มันจบที่รุ่นเรา
<chuckles> ครับ อืม
ซึ่งก็เช่นเดียวกับในเนปาลเหมือนกันก็คือผู้นำการประท้วงก็ออกมาบอกว่าการคอร์รัปชันน่ะที่อยู่ในเนปาลมานานมากแล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นยุคเราอ่ะมันต้องเปลี่ยนแปลง
อืม
นะคะเขาก็มองว่าเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะต้องการการปฏิวัติทางการเมืองและต้องการเห็นความโปร่งใสนะคะในวิถีทางการเมืองนะคะซึ่งเขาก็เชื่อว่าเขาเนี่ยค่ะสามารถที่จะเข้าแทรกแซงทางการเมืองได้นะคะเช่นการวางแผนปล้นสะดมอย่างเงี้ยนะคะที่เราเห็นในหลายๆพื้นที่การวางเพลิงหรือว่าการก่อเหตุนะคะโดยเชื่อว่าความรุนแรงเนี่ยค่ะแล้วก็การเคลื่อนไหวที่รุนแรงเนี่ยมันจะทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงนะคะสถานการณ์ความไม่โปร่งใสได้
ครับ อืม ครับ อืม อืม
มากกว่าการที่อยู่ เป็นพลเมืองที่ใช้นะคะวิธีการทางสันติ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยก็เชื่อว่าถ้าเขาเนี่ยลงพื้นที่เพื่อจัดการสถานการณ์นะคะ มันก็สามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้มันก็ทำให้ประเทศอื่นๆในแถบเอเชียเนี่ยก็ต้องมานั่งคิดเหมือนกันว่าตัวอย่างนะคะ
ครับ
จากเนปาลเนี่ยที่มีความรุนแรงแล้วก็การเสียชีวิตเนี่ยที่ลุกลามเนี่ยค่ะ มันจะสะท้อนนะคะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยในประเทศอื่นที่มีความโปร่งใสมากขึ้น เพราะว่าเราก็คงไม่อยากให้ประเทศอื่นๆที่ยังไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยต้องเป็นเหมือนเนปาลหรือว่าอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียนั่นเองนะคะ
อืม อืม นะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยที่เคยเห็นอะนะครับอาจารย์ครับ อย่างตอนเด็กๆผมติดตามข่าวเนี่ยก็มีหลายประเทศนะครับอาจารย์ครับที่เป็นวัยรุ่น แต่เรายังไม่เรียกว่า Gen Z หรอกนะฮะ สมัยก่อนยังมีคำนี้นะครับอาจารย์ ทั้งนักศึกษาพม่าเองที่มีการประท้วงนะครับในส่วนของรัฐบาลของเขาเองนะครับ รวมไปถึงที่เกาหลีใต้นะครับ ไม่แน่ใจว่าใครที่เกิดสักช่วงยุคแบบเป็น Gen X Gen Y เนี่ยน่าจะคุ้นๆอยู่นะกับการประท้วงของนักศึกษาในเกาหลีใต้ ก็ไม่ได้มีเหตุที่แบบรุนแรงถึงขั้นที่มีการเผาทำลายอะไรขนาดนี้นะครับอาจารย์ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ย อื้อหือ ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ในเอเชียใต้เนี่ยก็ถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลกนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งคนก็มองว่าในอนาคตเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นพื้นที่ ground zero เนาะของ
อื
Gen Z
ม ครับ
นะคะ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการปฏิวัติของกลุ่ม Gen Z หรือไม่นะคะ เพราะเขาเชื่อว่าพลังการเมืองในรูปแบบใหม่เนี่ยมันจะสร้างนะคะในเรื่องของความไม่มั่นคงทางการเมือง
อืม ๆ ครับ
นะคะ เพราะว่ามันก็สะท้อนค่ะให้เห็นว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมทนนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ในภูมิภาคเอเชียใต้เนี่ยมันก็สะท้อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยค่ะ
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นในรูปแบบของทหารแล้วก็รัฐบาลนะคะ หรือว่ารูปแบบของชนชั้นสูงเพียงอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันสะท้อนในเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วย
ครับ
เนื่องมาจากว่าเขาเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วก็ไอ้ข้อมูลข่าวสารทางโซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะมันสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจน
ครับ
เกิดการเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความเหลื่อมล้ำนะคะ
อืมๆ
ที่มีมานานในหลายประเทศ แต่ว่าไม่ได้รับการแก้ไข
ครับ
นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการคอร์รัปชันของชนชั้นนำทางการเมืองนะคะซึ่งมันก็ไม่สอดคล้องเนาะกับวัฒนธรรมของเขาที่เริ่มเล็งเห็นในเรื่องของความเท่าเทียมนะคะเรื่องของ
อืม ครับ
equality แล้วก็ equity นะคะ ในเรื่องของความยุติธรรมนะคะ ทางสังคม สิ่งนี้เนี่ยมันก็ทำให้เหล่า
อืม
Gen Z เนี่ยค่ะ
ครับ
มีความปรารถนาเนาะที่จะสร้างประชาธิปไตยแล้วก็สร้างความยุติธรรมทางเศรษฐกิจค่ะ โดยการตรวจสอบผู้นำที่มาจากการเลือกตั้ง นะคะ เราจะเห็นว่าในหลายๆประเทศค่ะ กลุ่ม Gen Z แม้แต่ประเทศไทยเองก็ตามเนาะ
ครับ
ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ข่าวอย่างแพร่หลาย
อืม ครับ
นะคะ เวลาที่เราเห็นถึงความไม่โปร่งใสของการดำเนินการของภาครัฐนะคะ หรือว่าการดำเนินการของรัฐบาล
อืม ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มอย่างคล่องแคล่ว การใช้แพลตฟอร์มเนี่ยค่ะ มันเป็นการสร้างชุมชนออนไลน์ ที่
อืม
สามารถแสดงออกอะไรก็ได้อะ
ครับ
แล้วก็การปิดกั้นเนี่ยมันก็น้อยลงในแพลตฟอร์มออนไลน์
ครับ
นะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถแบบเหมือนกับโยนระเบิดเนาะ หรือว่าทำอะไรก็ได้อะค่ะ
อืม
ในออนไลน์นะคะ
ครับ
ในการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่โปร่งใส นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดนะคะ
อืม
คุณภาพชีวิตที่หรูหราของเราในโปคิสเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เขาเห็นว่าความยั่งยืนในอนาคตรุ่นถัดไปของพวกเขาเนี่ย มันกำลังถูกมองข้าม
ครับ
แล้วมันกำลังทำให้คุณภาพชีวิตเขาแย่ลง
อื
นะคะ มันก็เลยเกิดความโกรธแค้นนะคะ
ม
ต่อคน พวกเนโปคิสหรือว่าคนที่เป็นแบบพวกชนชั้นสูงที่ร่ำรวยอะ
อืม ครับ
ที่เขามองว่ามันกำลังขโมยทรัพยากรขโมยอนาคตของพวกเขา
อื
นะคะ
ม
มันก็เลยเกิดการปะทุทางด้านของความไม่พอใจนะคะ แล้วก็เป็นที่มาของการประท้วงนั่นเอง
ครับ อืม แต่ที่มองแล้วเนี่ยครับอาจารย์ครับ แน่นอนว่าเด็ก ๆ กลุ่มเนี้ยไม่สามารถที่จะทำอะไรเองได้มากมายนักสักเท่าไรนะครับ เท่าที่ได้ติดตามข่าวเนี่ยนะครับอาจารย์ เขาก็มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้ใหญ่ หรือว่ากลุ่มที่อาจจะคอยแสวงหาเรื่องของผลประโยชน์จากเด็ก ๆ กลุ่มนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นนะว่าคือการดำเนินการของรัฐบาลเนี่ยมันจะต้องมีความโปร่งใสมากขึ้น
อืม ครับ
นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมองว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายค่ะ แต่มันก็เป็น
อืม
lesson learn เนาะหรือว่าบทเรียนนะคะ
ครับ อืม
จากการเคลื่อนไหวของ Gen Z เนี่ยมันสะท้อนนะคะ
ครับ
ให้เห็นว่าเยาวชนเนี่ยคือพลังของการเมืองใหม่นะ
อืม
เขาไม่ใช่แค่สังเกตการณ์
ครับ
แต่เขาอะมองว่าเขาเป็น key player หรือว่าเป็นผู้เล่นหลักอะค่ะ
อืมผู้เล่นหลัก ครับ
ในการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยการปิดกั้นเสียงของพวกเขาหรือว่าการแบนเสียงของพวกเขาเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ทำให้เกิดความสงบนะ แต่ว่ามันเนี่ยทำให้เกิดแรงต้านที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะคะ แล้วเขาก็สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีเป็นอาวุธสำคัญ
อื
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก
ม
Twitter นะคะ X
ครับ อืม
TikTok อะไรเหล่านี้นะคะ
อืม
ที่ทำให้ ความไม่พอใจอ่ะเมื่อก่อนมันจะเป็นไปอย่างช้าๆใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็การนัดรวมพลกันเนี่ยมันจะค่อนข้างยาก
อา
แต่โซเชียลมีเดียเนี่ยเราเห็นเลยว่าตั้งแต่การประท้วงในฮ่องกงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันสะท้อนให้เห็นว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะรวมตัวกันได้อย่างรวดเร็ว
อืม
นะคะ คือแค่ติดแฮชแท็กอะค่ะ
ครับ
มันก็สามารถทำให้เกิดพลังการรวมกลุ่มได้แล้วอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เป็นบทเรียนนะของชนชั้นนำเนาะแล้วก็ของภาครัฐเหมือนกันที่จะต้องแก้ไขเพราะว่าการคอร์รัปชันน่ะถึงแม้ว่าเราจะปิดกั้นการรับรู้ของเขาอะ
ครับ ครับ
แต่ว่าสุดท้ายอะมันไม่ได้เป็นการปิดกั้นความรุนแรงแต่ว่ามันเหมือนกับการสะสมเชื้อเพลิงอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเชื้อเพลิงเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายเป็นระเบิดเวลาเนาะที่สร้างความรุนแรงขึ้นมาในภายหลัง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ชนชั้นนำเนี่ยค่ะใช้ชีวิตที่หรูหราใช้ของแบรนด์เนมนะคะไม่สนใจในเรื่องของความยากจนของประชาชนนะคะแล้วก็มีการจัดซื้อจัดจ้างที่มัน
อืม ไม่ ไม่บริสุทธิ์ไม่โปร่งใส
ไม่มีความโปร่งใส
อืม ครับ
มันก็ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยที่ยากจนหนี้สินขาดโอกาสทางเศรษฐกิจมันยิ่งบีบคั้นให้เขาเนี่ยค่ะเกิดความโกรธแค้นแล้วก็ผลักดันให้เขาออกมาสู้นั่นเอง
อืม อืม อืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นนะคะคุณเอว่า
ครับ
ความรุนแรงเนี่ยมันมาจากการทำลายความชอบธรรมเนาะโดยความภาครัฐนะคะเช่นการปิดอินเทอร์เน็ตนะคะหรือการต่อสู้โดยใช้อาวุธจริงมันไม่ได้เป็นการทำให้เกิดความสงบนะคะแต่มันยิ่งจะทำให้การประท้วงเนี่ยลุกลาม
อืม ครับ อืม อืม ครับ รุนแรงอืม
ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถแบบปราบปรามได้เบ็ดเสร็จจากการใช้อาวุธก็ตาม
ครับ
นะคะแต่มันก็แทนที่จะควบคุมค่ะมันเป็นการสูบไฟแห่งความโกรธของเขาแล้วมันก็พร้อมทุกเมื่อที่จะประทุขึ้นมา
อืม ครับ
เมื่อเขาเกิดการรวมตัวกันได้หรือว่ามีเหตุการณ์ที่จุดชนวนหรือว่าเป็นทริกเกอร์ที่ประทุความขัดแย้ง
อืม ครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าจับตามองทีเดียวนะครับ ครับ ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อัชรา ชลายนนาวิน คณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ อาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่าน ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ และคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ